สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวเหมือนเดิมนะทุกคนวันนี้หมู่เอ๋พาเที่ยวก็ได้ลงมาเล่นที่บ้านของหมู่เอ๋พาเที่ยวทุกคนนะก็คือรถที่จอดไว้อยู่ตรงเนี้ย นี่ก็คือบ้านของหมู่เอ๋นะครับทุกคนเป็นบ้านสวนนะคือหลังไม่ใหญ่ก็พอได้อยู่นะทุกคนนะ นี่ก็คือติดกับถนนใหญ่นะทุกคนดูนี่ถนนใหญ่นะครับ นี่คือถนนใหญ่นี่ ถ้าลงไปนี่ก็เป็นท่าน้ำที่ผมเคยไปดำยิงปลาให้ทุกคนดูนะทุกคน ก็บ้านผมก็อยู่ติดถนนใหญ่นะทุกคนนะใครที่เห็นก็ สามารถ แวะมาเล่นด้วยได้นะครับทุกคนถ้าผมอยู่นะนี่ก็คือบ้านของหมู่เอ๋นะทุกคน ตอนนี้ผมก็จะพาเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะอันนี้คือดอกทองอุไรนะทุกคนนี่ ดอกทองอุไรสวยมากหน้าบ้านนะทุกคนนะอันนั้นดอกเข็มดอกทองอุไรแล้วก็ ไอ้ตรงนั้นก็จะเป็น อันนี้แก้วมังกรนะทุกคนนี่เห็นปะแก้วมังกรนี่นี่ ผมปลูกไว้ล้อมล้อมรั้วนะนู่นอันนั้นก็แก้วมังกร ก็ปลูกไว้รอบๆไว้กินนะทุกคน นี่วันนี้เราก็จะพามาดูออลินเลย ออลินทำอะไรคะ ใช่ออลินสวัสดีค่ะทุกคนก่อน
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเด็กหญิงกยารัตน์สุขมาชื่อเล่นชื่อน้องอาลิน
ค่ะโอเคเดี๋ยววันนี้น้องอลินก็จะพาทุกคนมาดูอะไรต้นหม่อนใช่ไหม
ลูกหม่อน
ใช่ลูกหม่อนคือลูกหม่อนเยอะมากนะทุกคนดูอลินปีนเก็บลูกหม่อนอยู่ เอามากินโชว์ทุกคนหน่อยสิ
นี่ไงมันเป็นวงกลม
ใช่มันหวานไหม คือลูกหม่อนเต็มต้นเลยนะทุกคนนะดู
อืม
ดูทุกคนดิ
หวาน
คือเต็มต้นนะปีนี้คือดกมากนะทุกคนนะ
เพราะแบบหวานอะ
ใช่แบบหวานเลยคือรสชาติออกหวานนะทุกคนนะไม่เปรี้ยวนะถ้าลูกแดงๆจะเปรี้ยวแต่ถ้าลูกแบบเอ่อสีม่วงๆนี่คือจะจะหวาน หวานหวานมากเลยแหละนะทุกคนนะทุกคนดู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  ดู คือผมผมชอบตรงไหนนะทุกคนผมปลูกคือออลินชอบกิน อะไรที่แบบเปรี้ยวๆอมหวานเนี่ยคือออลินชอบกินมากผมก็เลยชอบปลูกเนี่ยทุกคนดูดิ ดูดูผมจะให้ทุกคนดู ดูเต็มเต็มเลย
อร่อย
ไป นะยันแบบตกดินนะทุกคนนะดู คือถ้ามองในโทรศัพท์อาจจะมองไม่เห็นนะทุกคนนะแต่ถ้ามองแบบ เนี่ย ถ้ามองไกลๆคือเต็มต้นนะทุกคน <laughs> เฮ้ยทุกคนดูนี่กิน อืม อืมมาลินเดินออกมาเนี่ย อืมเร็วมา เริ่มดูฝั่งนู้นด้วย ปลูกไว้ประมาณหนึ่งสองสามสี่อลินลงวงมาเลยกระโดดลงมาเลย กระโดดลงมาเดี๋ยวไปดูต้นนู้น อืม รถผ่าน เนี่ยทุกคนดู
เฮ้
เต็มต้นเลย
ยมัน มันมันเป็นนะมันโค้ง
นะกินโชว์ทุกคนหน่อยสิ คืออลินชอบกินใช่ไหมใช่ทุกคน
หวานอ่ะ
คือหวานแล้วก็
แล้วต้นนั้นก็มีด้วย
เต็มต้นเลยนะทุกคนนะผมปลูกไว้หนึ่งสองสามสี่ สี่ต้นทุกคนดู
หนึ่งสอง
เต็มต้นนะยาครับผมมึง
สี่ห้า
โอ้ยเยอะมากครับผม
พ่อ
เยอะมาก
พ่อว่าไป
อืม
ต้น
อืม
พ่อผมให้ต้นไม่ใช่หรอ
อืม หวานนะทุกคน แบบผมไม่ได้โกหกนะคือหวานหวานหวานแบบ ถ้ายิ่งลูกไหนแบบออกสีม่วง แบบเข้มๆนี่คือหวาน อืม
เพราะว่าเด้อ
อืม ใช่ อืม อืม อืมอร่อย คุณดู อืม ผมจะให้ทุกคนดูนี่ สี่ต้นเนี้ยเต็มต้นทุกต้นนะทุกคน คือบรรยากาศดีมากครับ บ้านผม บรรยากาศดีมากเลย ผมจะเก็บให้ทุกคนดูเยอะๆเลย
ถ้าปลูกไปห้าต้นไม่ใช่หรอ
สี่หรือห้า หนึ่งสองสามสี่สี่ต้น คนดู <laughs> เต็มแล้วโอ้เต็มอันนี้ก็ต้นมะม่วงของหมู่เอนะ ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงอะไรไม่รู้ผมปลูกทิ้งไว้น่าจะเป็นมะม่วงเอ่อใหญ่อยู่ แล้วก็ต้นมะขามต้นกล้วย
มะม่วงเล็กกับมะม่วงใหญ่
แล้วก็ห้องน้ำนะทุกคนแล้วก็บ้านของหมู่เอ เอาให้เอาลิงกิน เอาลิงชอบกิน <laughs> คือมีรสชาติหวาน
ถ้ามีแดงกับม่วงอ่ะ
ใช่
ถ้าถ้าผสมกันมันแดงกับม่วง
อืม ผมก็ปลูกทิ้งไว้นะเพราะว่าผมชอบกิน วันนี้ก็ต้นมะยมนะ ปลูกไว้หน้าบ้านต้นมะยมของเรา วันนี้ก็เป็น เอ่อขอนขอนไม้ ขอนไม้ของ เขาเรียกขอนไอ เขาเรียกไม้
ขอนไม้
ไม้อะไรนะไม้ไม้เนื้อแก่นนะทุกคน
ขอนไม้ไม้เนื้อแก่น
เขาเรียกต้น เอ่อยางมันจะออกแดงๆนั่นเดี๋ยวเราผมนึกก่อน ที่เอาชอบทำทำเป็นด้ามมีดด้ามอะไรนะ
เฮ้ ไอ้บ้าจะออกมานี่เลยนะ
อืม ต้นประดูนะทุกคนนะขอนไม้ประดู จำได้ละไม้ประดู ขอนไม้ประดูเอามาทำเป็น เก้าอี้หน้าบ้านนะทุกคน อืม นี่ครับ บ้านหมู่เอก็ตรงนี้ก็จะเป็นลานโล่งเลยนะทุกคน ตรงหน้าบ้านของผมก็จะเป็นลานโล่งเลย คือไว้แบบ เอ่อมี เอฟ ซี หรือ เอ่อพวกเกียนชัยแล้วก็อาจารย์สอนแล้วก็พวก คนที่ถ่ายคลิป มาก็จะได้มานั่งเล่นพักผ่อนนะทุกคนนะบรรยากาศก็คือเหมาะสำหรับกางเต็นท์มากเลยทุกคนดู เหมาะสำหรับกางเต็นท์มากนะทุกคนอันนี้ก็ต้นมะม่วงเต็มต้นเลยนู่นมะม่วง เหมาะสำหรับกางเต็นท์มากแล้วก็ ช่วงปีใหม่ผมก็ชอบจัดอยู่ที่บ้านนะทุกคนนะเพราะว่าติดถนนใหญ่พอดีทุกคนดูนี่ถนนใหญ่ ถนนใหญ่แล้วก็อันนี้ก็คือบ้านหมู่เอ เพราะว่าเราจะได้ทำ
ลูกแก้วมันหล่นไหน
ใช่ฮะ
พ่อไปหาลูกแก้วให้หนูเลย
ลูกแก้วอยู่ไหนคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศโดยรอบ ก็บรรยากาศดีมากนะทุกคนบ้านหมู่เอก็ เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่น ผมเพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อตอนเช้าเนี่ยตัดหญ้าไปหน่อยนึงแต่ถ้าเหลือเหลือหน่อยนึงเดี๋ยวอยู่เฉพาะด้านหลัง
เนี่ย
ก็ตอนนี้ผมก็จะเอาไฟดึงไฟเข้าบ้านนะตอนนี้ผมก็กลับมาบ้าน ก็จะดึงไฟเข้าบ้านเข้าบ้านหลังนี้นะทุกคนนะเพราะว่าช่วงถ้ามีงานมีอะไรมีแบบ เทศกาลมีอะไรผมก็ต้องชอบมาจัดที่บ้านนะเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติมากเลยทุกคนนี่ก็เสาไฟฟ้าก็อยู่ไม่ไกลนะทุกคนผมจะดึง ไฟจากตรงนี้มา ก็จะให้ช่างนะช่างก็คือพี่ชายของแฟนผมเองเขาเป็นช่างช่างไฟเขาก็จะมาดึงไฟจาก เสาตรงนี้ เสาตรงนี้แล้วก็ดึงไปบ้านก็ระยะไม่ไกลนะทุกคนนะก็ประมาณกับผมตีให้ประมาณจะ สามสิบเมตรนะสามสิบเมตรก็จะดึงจากนี้ตรงนี้มาแล้วก็ มาถึงตรงนี้ประมาณสามสิบเมตรนะทุกคน เนี่ยเห็นไหมต้นนี้ผมก็ปลูกแก้วมังกรต้นนี้ได้กินลูกแล้วนะทุกคนนะเนี่ยต้นเนี้ย อ่าปีที่แล้วได้กินลูกแล้วไม่ใช่ปีที่แล้วเร็วๆเมื่อเร็วๆที่แล้วนี่แหละทุกคนได้กินลูกแล้วเนี่ยแก้วมังกร แล้วก็ข้างหน้านี่จะเป็นแก้วมังกร เนี่ยบรรยากาศโดยรอบก็คือแบบดีมาก ร่มรื่นมากนะครับบ้านหมู่เอ๋นะครับผม ก็อยู่บ้านจเลาะ บ้านจเลาะเอ่อตำบลนาสวน ตำบลนาสวน
ไปล้าง ไปล้างเจ
เอ่ออำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะทุกคนนะ ใครมาก็ใครมาเมืองกาญที่ไม่มีสถานที่กางเต็นท์แล้วก็ ไม่มีสถานที่เที่ยวก็มาแวะ บ้านเหวได้นะทุกคนนะก็มีลานกางเต็นท์ เหมาะมากสำหรับลานกางเต็นท์แล้วก็แคมปิ้งเล็กๆน้อยๆนะทุกคนนะ บรรยากาศดีบรรยากาศโดยรอบก็ ไม่มีอะไรมาก ก็บ้านเหมยก็ยังสร้างไม่เสร็จนะทุกคนก็พอได้นอนก็พอได้นอน ก็พอได้นอนอันนั้นก็เป็นต้นกล้วยแล้วก็ต้นตะขบนะต้นมะม่วงโดยรอบกล้วยตัวนั้นเครือตัวนั้นสุกแล้ว แล้วก็ต้นตะขบแล้วก็มะม่วงทุกคนปีนี้คือดกมากนะทุกคนเห็นลูกเขียวๆ ปีนี้ก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ปีนู้นโอ้โหเต็มต้นเลย ปีนู้นเต็มต้นเลยปีนี้ก็ถือว่า เอ่อพอได้กินนะทุกคน
ให้เราไปล้างรองเท้าก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้
พ่อบอกไม่ได้เลย
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็บรรยากาศช่วงเช้าๆนะทุกคนนะประมาณสอง นี่ทุกคนสองโมงสิบแปดใช่ไหมเนี่ยสองโมงสิบแปด เมื่อเช้า นกร้องอีการ้องบรรยากาศดีมากครับผม ต้นทองไหลก็เหลือง เหลืองสวยมีอยู่หนึ่งสอง สองสามสี่ สี่ต้นนะทุกคน ทองไหลก็สวยมากก็เป็นต้นประจำของรอรอสิบนะใช่ไหมรอสิบถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคนนี่ก็จะเริ่มออกดอกแล้วทุกคนดูเนี่ยแทงยอดก็จะเริ่มออกดอกแล้ว นี่ผมว่า น่าจะออกสงกรานต์พอดีอะสงกรานต์น่าจะเหลืองเต็มนะทุกคนนะต้นทองอุไร สวยมาก นี่บรรยากาศโดยรอบ ก็บ้านผมก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนนะ ที่ผมไปดูนี่ก็เป็นที่นั่งหน้าบ้านนะ ที่นั่งหน้าบ้าน เป็นบันไดขึ้นหน้าบ้านนะผมแล้วก็ อันนี้ก็คือนั่ง ส่วนมากผมจะชอบผูกเปตามขือนะ ผูกเปไว้แล้วก็เอาไว้นอน ผูกเปแล้วก็เอาไว้นอนเล่นผูกเปผูกเปได้นะทุกคนนะ ก็คือนี่อันนี้คือหน้าบ้าน เอาไว้นั่งคุยนะ จิบกาแฟตอนเช้าๆนะครับผม จิบกาแฟตอนเช้าๆผมชอบเอ่อออกมานั่งกินกาแฟแล้วก็มอง มองมาที่ถนนใหญ่มันก็จะได้ feel มากนะทุกคนคือได้ feel มาก บรรยากาศคือสุดยอดมากนะบ้านหมู่เอ๋ ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนผมก็พาทุกคนเดินดูรอบๆบ้านก็ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย